สวัสดีครับ ผมช่างกรนะครับเพจอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำ ดี ซี นะครับ วันนี้นะฮะผมมาทำการติดตั้งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ ใกล้ๆบ้านผมเองนะฮะวันนี้มาหากินใกล้บ้านนะครับ ก็สำหรับติดตั้งวันนี้นะฮะก็จะเป็นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้กับปั๊มน้ำขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับสองตัวนะฮะเป็นปั๊ม submerse ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นปั๊มหอยโข่งตัวหนึ่งนะครับ <coughs> ตัวนี้ สำหรับปั๊ม submerse ลูกค้าก็ใช้ดูดน้ำบาดาลนะครับ ลูกค้าจะเอาไว้ท่อ หก นิ้วนะครับ ความลึกที่ สามสิบ เมตรนะครับ แล้วก็มีหอยโข่งนะครับ ขนาด สอง แรงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะฮะท่อขนาด สาม นิ้วฮะมาดู หน้างานการติดตั้งกันนะครับ ตอนนี้นะฮะช่างก็กำลังทำการติดตั้งนะครับ กำลังต่อท่ออยู่นะฮะ ก็ ติดตั้งแล้วก็จะใช้งานเป็นสลับกันนะครับ สลับกันใช้นะครับ เวลาเราจะใช้ปั๊มหอยโข่งแล้วก็เอาเบรกเกอร์ที่ในกล่องควบคุมของ submerse ลงนะครับ ก็สลับกันใช้งานกันได้นะครับ ตอนนี้ตัวปั๊มบาดาลเราลงไว้เรียบร้อยแล้วนะ ท่อขนาด สอง นิ้วนะครับ สองนิ้วตลอดนะครับ การติดตั้งเราก็มีฝาปิดบ่อให้แบบนี้นะครับ ก็ลงแล้วก็มีเชือกมีสายไฟให้ตอก สายดินแท่งกราวให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ท่อเหลือนะฮะเราก็มาเดินลงบ่อให้ลูกค้านะครับพอดีท่อที่เอามาเหลือนะฮะเกียรติขนกลับครับ เดินลงบ่อให้เลยครับที่เหลือลูกค้าต่อเองนะครับ ก็ เดินให้ได้นิดหน่อยครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ขุดไว้ทำเป็นโคกหนองนานะครับ จะทำเป็นบ้าน อ่า ทำเป็นบ้านนะฮะอนาคตก็จะมีบ้านมีสวนอยู่ในนี้นะครับนะฮะ กับตัวปั๊มหอยโข่งนะครับสามนิ้วใช้เป็นยี่ห้อของดิปูนะครับ ที่ร้านเราจะ ใช้เป็นของดิปูนะฮะ รับประกันหนึ่งปีนะครับสำหรับปั๊มหอยโข่งนะครับตัวนี้สองแรงครับท่อสามนิ้ว เข้าสามนิ้วออกสามนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องควบคุมนะครับ ก็จะมีแยกเลยนะครับ ก็เป็น ตัวนี้จะเป็นของปั๊มหอยโข่งนะครับ ก็แยกชุดกันนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะฮะก็จะเป็นของตัวปั๊ม submerse นะครับ ตอนนี้ก็เปิด submerse test อยู่นะครับ เปิดลองอยู่แดดไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ครับวันนี้ มีเมฆหน่อยนะฮะ ปั๊มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปั๊มเหมาะสำหรับการต่อเข้าสปริงเกอร์หรือว่าส่งไกลๆนะครับ ปั๊มแบบนี้นะฮะ อ่าเรามาดูน้ำกันนะครับเนี่ยเป็น ตัว submerse นะครับก็ ไหลดีอยู่นะครับเต็มท่ออยู่นะฮะแดดมาแดดมาก็เต็มท่อ อ่าบ่อนี้น้ำดีครับน้ำออกดีมากแล้วก็ ช่างบาดาลเจาะไว้ดีมากเลยครับเปาะ ชมเลยครับสำหรับบ่อนี้คือ ช่างเขาเป่าน้ำจนใสเลยครับสูบขึ้นมาไม่มีตะกอนเลยนะฮะ ก็คือสูบมาครั้งแรกก็ใสเลยครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็เก็บงานให้นะครับ นี่ฮะก็เป็นท่อที่เราเดินนะฮะถ้ามีลูกค้า แจ้งว่าขอเดินท่อใส่ก๊อกไว้ให้หน่อยจะได้เอาไว้ต่อสายยางรดน้ำนะครับก็ ทำให้นะฮะก็คือถ้าเดินไม่ไกลก็แจ้งเราได้นะครับเราก็ทำการให้ครับ ก็สนใจสินค้าก็ติดต่อสอบถามได้ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า ช่างกรครับฝากกดไลค์กดแชร์